สวัสดีครับจากร้าน Kuruma นะครับวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอนะครับตัวนี้นะฮะ บันได Staria นะครับตัวใหม่นะฮะ LED bar นะครับ อันนี้เราเซตตอน driving mode ไว้นะครับคือปิดแล้วก็มีแสงโชว์ตลอดนะฮะ เปิดประตูเราตั้งเป็นโหมด rainbow นะฮะ ก็เป็นสายรุ้งนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะทำงานตามไฟเลี้ยวนะครับ พอไฟเลี้ยวเราก็ตั้งเป็น turning แบบนี้ได้นะฮะ สามารถตั้งผ่านแอปได้นะครับ ผ่านบลูทูธนะครับการ setting ผ่านบลูทูธนะครับ เซตได้ตั้งแต่ตอนเปิดประตูนะครับตอนเปิดประตูตอนขับรถแล้วก็ตอนเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ จะเป็นแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ ปิดประตูก็พับเก็บอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ต่อเป็น OBD นะครับไม่มีแม่เหล็กนะฮะ ต่อเป็น OBD นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เวลาตอนปิดประตูเราตั้งให้เป็นสีเดียวนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวนะฮะ ประมาณนี้นะครับตรงรุ่นนะฮะ ตรงรุ่นนะครับทั้งบานหน้าบานหลังนะฮะ นี่นะทำงานเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับตัวนี้ เราน้ำหนักได้ประมาณ300กิโลนะครับตัวนี้นะครับ น้ำหนักได้300กิโลนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ